มหาเศรษฐีไทยร่ำรวยขึ้นผิดคาดในปีนี้ แม้จะเป็นปีแห่งความโศกเศร้าของปวงชนชาวไทย มูลค่าทรัพย์สินของเหล่าบุคคลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทยก็ยังคงเพิ่มขึ้นไม่หยุดยั้ง ในไตรมาสแรกของปีนี้ เศรษฐกิจไทยขยายตัวได้ถึง สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นอัตราการเติบโตที่สูงที่สุดในรอบ สี่ ปี โดยมีสาเหตุสำคัญมาจากผลผลิตภาคเกษตรที่ดีขึ้น ผู้บริโภคมีการจับจ่ายใช้สอยเพิ่มขึ้น และการฟื้นตัวของการส่งออก ซึ่งอัตราการขยายตัวของเศรษฐกิจที่สูงขึ้นนี้ ถือเป็นข่าวดีเล็กๆ สำหรับประเทศไทยซึ่งอยู่ภายใต้รัฐบาลทหาร และยังอยู่ในช่วงหนึ่งปีของการไว้ทุกข์ให้กับการสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผู้เป็นที่รักและเทิดทูนของปวงชนชาวไทย หลังจากที่ทรงครองแผ่นดินโดยธรรมมาเป็นระยะเวลายาวนานถึงเจ็ดทศวรรษ และเป็นพระมหากษัตริย์ที่ทรงครองราชย์ยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์พระองค์หนึ่ง แม้ว่าในปีนี้สภาวะเศรษฐกิจจะไม่เอื้ออำนวยสักเท่าไหร่ แต่ทรัพย์สินของผู้ที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย ห้าสิบ อันดับแรก ยังคงเพิ่มขึ้นจากเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สิบหกเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งจุดสองสามห้า แสนล้านเหรียญสหรัฐ ซึ่งสูงกว่าดัชนีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ที่ปรับตัวเพิ่มขึ้นแค่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ในรอบ สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ทั้งนี้ สองในสามของมหาเศรษฐี ห้าสิบ อันดับแรกของไทย มีสินทรัพย์เพิ่มขึ้น โดยกลุ่มที่มีมูลค่าสินทรัพย์เพิ่มขึ้นมากที่สุดคือ กลุ่มอภิมหาเศรษฐีที่ติดอยู่ใน ห้า อันดับแรก ในปีนี้มูลค่าทรัพย์สินของพี่น้องเจียรวนนท์แห่งเครือเจริญโภคภัณฑ์เพิ่มขึ้น สามพัน ล้านเหรียญ เป็น สองจุดหนึ่งห้า หมื่นล้านเหรียญ ซึ่งทำให้พวกเขายังคงครองอันดับหนึ่งในทำเนียบเอาไว้ได้อีกครั้ง ส่วนอันดับสองในทำเนียบยังคงเป็น เจริญ สิริวัฒนภักดี ซึ่งในปีนี้มีแผนปั๊มโครงการมูลค่า สามจุดห้า พันล้านเหรียญ เพื่อสร้างเมืองขนาดย่อมๆขึ้นมาที่ใจกลางกรุงเทพ โดยโครงการอสังหาริมทรัพย์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดของกรุงเทพนี้ มีปนด ลูกชายคนเล็กอายุ สามสิบเก้า ปีของเจริญ เป็นหัวเรือใหญ่ มูลค่าทรัพย์สินของกลุ่มกระทิงแดงภายใต้การนำของเฉลิมอยู่วิทยา เพิ่มขึ้นจากปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองจุดแปด พันล้านเหรียญ เพิ่มขึ้นมากเป็นที่สองรองจากเครือเจริญโภคภัณฑ์ที่เพิ่มขึ้น สามพัน ล้านเหรียญ และถูกจัดอยู่ในอันดับที่สี่ในทำเนียบของเรา ทั้งนี้ วรยุทธ ลูกชายของเฉลิมกลายเป็นที่สนใจของสังคมอีกครั้งจากคดีอาญาในอดีต ในปีนี้มีชื่อมหาเศรษฐีที่เพิ่งติดเข้ามาอยู่ในทำเนียบของเราเป็นครั้งแรก สามคนด้วยกันได้แก่ อิทธิพัฒน์ พีระเดชาพันธ์ ผู้ก่อตั้งกิจการสาหร่ายเถ้าแก่น้อย ซึ่งปัจจุบันอายุ สามสิบสอง ปี และถือเป็นผู้ที่มีอายุน้อยที่สุดในทำเนียบ วินัย เตียวสมบูรณ์กิจ ผู้ก่อตั้งไทยฟู้ดกรุ๊ปเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบ โดยเริ่มจากฟาร์มเลี้ยงไก่แค่ สองหมื่น ตัว และ ณัชมัย ถนอมบูรณ์เจริญ แห่งคาราบาวแดง ซึ่งเป็นหนึ่งในผู้หญิงแค่ไม่กี่คนในทำเนียบของปีนี้ สำหรับมหาเศรษฐีที่มีมูลค่าทรัพย์สินลดลงมากที่สุดในรอบปีที่ผ่านมาได้แก่ ประเสริฐ ปราสาททองโอสถ โดยลดลงถึง หกร้อย ล้านเหรียญ เนื่องจากราคาหุ้นของทั้งกรุงเทพดุสิตเวชการและสายการบินบางกอกแอร์เวย์ร่วงตามผลกำไรที่ลดลง ในบรรดาผู้ที่หลุดจากทำเนียบของเราในปีนี้ที่น่าสนใจคือ คู่พี่น้อง นิชพร จรณจิต และเปรมชัย กนสูตร แห่งอิตาเลียนไทย ดีเวล็อปเมนต์ ซึ่งในปีที่ผ่านมาราคาหุ้นร่วงแรงถึง สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จากความล่าช้าของรัฐบาลในการเดินหน้าโครงการโครงสร้างพื้นฐาน ทั้งนี้ในการคำนวณมูลค่าทรัพย์สิน เราใช้ราคาปิดและอัตราแลกเปลี่ยนของณวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นเกณฑ์ เพชร โอสถานุเคราะห์ รอจังหวะ มีการคาดการณ์ว่าการขายหุ้น ไอ พี โอ ของโอสถสภา ผู้ผลิตเครื่องดื่มชูกำลังขายดี เอ็ม ร้อยห้าสิบ และธุรกิจขายสินค้าอุปโภคบริโภคเก่าแก่ของไทย ซึ่งมีอายุถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ปี จะเป็นดีล ไอ พี โอ ที่มีขนาดใหญ่อันดับต้นๆของตลาดหุ้นไทย แต่เดิมบริษัทมีแผนจะเข้าตลาดในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า แต่ก็เลื่อนแผนขายหุ้นออกไปเนื่องจากภาวะตลาดหุ้นยังอ่อนแอ ในขณะที่มีการปรับเกณฑ์การเข้าจดทะเบียนให้เข้มงวดขึ้นกว่าเดิม อย่างไรก็ตาม คาดว่า โอสถสภาน่าจะขายหุ้น ไอ พี โอ ได้ในปีนี้ ซึ่งการชะลอแผนการเข้าตลาดดังกล่าว ทำให้ครอบครัวโอสถานุเคราะห์ ซึ่งอยู่ในอันดับที่ ยี่สิบสี่ มีเวลามากขึ้นในการตัดสินใจว่า นอกจากธุรกิจเครื่องดื่มแล้ว จะนำบริษัทไหนในเครือที่มีมากถึงเกือบ ห้าสิบ บริษัท พ่วงเข้าตลาดมาด้วย ทั้งนี้เพชร ซึ่งเป็น ซี อี โอ ของโอสถสภา ถือหุ้นร่วมกับ รัฐ ซึ่งเป็นน้องชาย และนิติ ซึ่งเป็นลูกพี่ลูกน้อง รวมกันเกือบ สอง ในสาม ของบริษัท นอกจากจะรับหน้าที่อธิการบดีของมหาวิทยาลัยกรุงเทพซึ่งก่อตั้งโดยครอบครัวของเขาแล้ว เพชรยังเป็นนักสะสมงานศิลปะที่สะสมผลงานมานานกว่าสามทศวรรษแล้ว และไม่นานนี้ เขาเพิ่งซื้อผลงานของปิกัสโซชิ้นแรก มาเก็บไว้ในคอลเลกชันส่วนตัวด้วย เพชรกำลังเตรียมสร้างพิพิธภัณฑ์ศิลปะร่วมสมัยชื่อ แสนแสบ ซึ่งเขาบอกว่าพิพิธภัณฑ์แห่งนี้จะเป็นของขวัญที่เขามอบให้กับประเทศไทย วิชัย ศรีวัฒนประภา ช็อปก่อนขึ้นเครื่อง ธุรกิจท่องเที่ยวของไทยที่บูมขึ้นมา ดึงดูดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางเข้ามาเที่ยวประเทศไทยมากเป็นประวัติการณ์ถึง สามสิบสองจุดหก ล้านคนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ซึ่งกว่าหนึ่งในสี่เป็นนักท่องเที่ยวชาวจีน และจากการจับจ่ายของนักท่องเที่ยวต่างชาติทำให้ยอดขายของร้านค้าปลอดภาษี King Power ของวิชัยในปีที่แล้วโตถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น สองจุดสี่ พันล้านเหรียญ ซึ่งส่งผลให้มูลค่าทรัพย์สินของเขาเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งจุดสี่ห้า พันล้านเหรียญ และทำให้เขาขยับขึ้นมาติดอันดับหนึ่งในห้าอภิมหาเศรษฐีของไทยเป็นครั้งแรก แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกอย่างจะราบรื่นไปเสียหมด เพราะรัฐบาลทหารได้เริ่มเอาจริงกับการปราบทัวร์ศูนย์เหรียญจากจีนมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้ว และกำลังพิจารณาที่จะเลิกการผูกขาดกิจการร้านค้าปลอดภาษีในสนามบินของ King Power ในปี สองพันยี่สิบ อย่างไรก็ตามปีที่แล้ววิชัยได้ขยายอาณาจักรธุรกิจออกไปจากร้านค้าปลอดภาษี โดยทุ่มเงิน สองร้อยยี่สิบห้า ล้านเหรียญ เพื่อซื้อหุ้น ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ในไทยแอร์เอเชีย นอกจากนี้ วิชัยซึ่งเป็นแฟนกีฬาฟุตบอลตัวยงก็ยังสามารถพลิกสถานการณ์ของสโมสร เลสเตอร์ซิตี้ จนคว้าแชมป์รายการพรีเมียร์ลีกได้สำเร็จ ยิ่งไปกว่านั้นยังมีรายงานข่าวว่า เขาได้ทำข้อตกลงเข้าซื้อ โอ เอช ลูเวน ซึ่งเป็นทีมฟุตบอลชั้นรองของเบลเยียม โดยไม่เปิดเผยราคาอีกด้วย ชูชาติ เพชรอำไพ และดาวนภา เพชรอำไพ เงินติดล้อ ธุรกิจของเมืองไทยลิสซิ่ง ผู้ให้บริการสินเชื่อจำนำทะเบียนรถจักรยานยนต์รายใหญ่ที่สุดในประเทศไทย ซึ่งมีลูกค้า หนึ่ง ล้านคน และมีสาขาถึง สองพัน สาขากำลังไปได้สวย พอร์ตสินเชื่อของบริษัทเติบโตขึ้นกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หกร้อยเก้าสิบห้า ล้านเหรียญสหรัฐ ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ราคาทะยานขึ้นถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปีที่แล้ว ทำให้สินทรัพย์รวมของผู้ก่อตั้งบริษัทมีมูลค่าเกิน หนึ่งพัน ล้านเหรียญเป็นครั้งแรก คู่สามีภรรยาซึ่งลาออกจากการทำงานธนาคารมาเปิดบริษัทเมืองไทยลิสซิ่งในปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า รั้งอันดับที่ สิบเก้า พร้อมกับสินทรัพย์มูลค่า หนึ่งจุดสี่ พันล้านเหรียญ ชูชาติ นักสะสมไวน์ตัวยง ซึ่งเป็นเจ้าของไวน์ชั้นดี สองพัน ขวดในห้องเก็บไวน์ส่วนตัวกล่าวว่า เขาและภรรยาตั้งเป้าการเติบโตของบริษัทในปีนี้ไว้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ และวางแผนจะเปิดสาขาเพิ่มอีก หกร้อย แห่ง ศุภชัย เจียรวนนท์ รุ่นลูกก็มาแรง เครือเจริญโภคภัณฑ์ กลุ่มบริษัทธุรกิจการเกษตรขนาดใหญ่ ซึ่งบริหารงานโดยตระกูลที่ร่ำรวยที่สุดในประเทศไทย ได้ประกาศการส่งมอบตำแหน่งบริหารสูงสุดขององค์กรให้กับทายาทรุ่นต่อมา เมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา ธนินทร์ เจียรวนนท์ หลังจากที่ดำรงตำแหน่งประธานและ ซี อี โอ ตลอด สี่สิบแปด ปีที่ผ่านมา ได้แต่งตั้ง ศุภกิจ วัย ห้าสิบสาม ปี บุตรชายคนโต และศุภชัย วัย ห้าสิบ ปี บุตรชายคนเล็ก ให้ดำรงตำแหน่งประธานและ ซี อี โอ ของเครือตามลำดับ ศุภกิจ ศิษย์เก่าจาก New York University รับหน้าที่บริหารงานในบริษัทสำคัญสำคัญของเครือ ส่วนศุภชัย ซึ่งสำเร็จการศึกษาจาก Boston University เริ่มต้นชีวิตการทำงานที่ธุรกิจค้าปลีกของบริษัทอย่าง สยามแมคโคร และต่อมาได้ขยายไปคุมธุรกิจโทรคมนาคมของในเครือ อย่าง ทรู ซึ่งยังคงต้องดิ้นรนสร้างผลประกอบการให้มีกำไร ทั้งๆที่เครือ ซี พี ได้ทุ่มเงินลงทุนไปแล้วหลายพันล้านเหรียญ เมื่อเร็วๆนี้ ศุภชัยได้ประกาศแผน ซี พี สี่จุดศูนย์ ซึ่งจะเปลี่ยนโฉมบริษัทโดยใช้เทคโนโลยีดิจิทัลเป็นหลัก ศุภชัยกล่าวว่า ผมมองว่าตัวเองเป็นทั้งนักธุรกิจมืออาชีพและผู้ประกอบการ เชื่อกันว่าเจ้าสัวธนินทร์ในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปี ซึ่งปัจจุบันดำรงตำแหน่งประธานอาวุโสกิตติมศักดิ์ ยังคงเป็นผู้มีอำนาจตัดสินใจตัวจริง ณัชมัย ถนอมบูรณ์เจริญ เจ้าแม่เครื่องดื่มบำรุงกำลัง แม้ในปีที่ตลาดเครื่องดื่มบำรุงกำลังในประเทศทรุดตัวลง สามเปอร์เซ็นต์ แต่บริษัทคาราบาวกรุ๊ปจำกัดมหาชน บริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทย ผู้ผลิตเครื่องดื่มคาราบาวแดง ซึ่งเป็นเครื่องดื่มบำรุงกำลังที่ได้รับความนิยมเป็นอันดับสองของประเทศไทยนั้น ยังคงมียอดขายเติบโตเป็นสองเท่า ขณะที่หุ้นของบริษัททะยาน ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในช่วงระยะเวลา สิบสอง เดือนที่ผ่านมา ผลักดันให้ณัชมัย ซึ่งเป็นผู้ร่วมก่อตั้งและกรรมการผู้จัดการ ประกาศนำหุ้นเข้าตลาดเป็นครั้งแรก เธอเป็นเจ้าของหุ้น ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ติดโผการจัดอันดับเป็นครั้งแรกในอันดับ สี่สิบหก โดยมีทรัพย์สินมูลค่า ห้าร้อยเก้าสิบ ล้านเหรียญ หลังจากที่นายเสถียร เศรษฐสิทธิ์ หุ้นส่วนทางธุรกิจของเธอติดโผมาก่อนหน้านี้ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด สำหรับสาวณัชมัยแยกตัวออกมาจากธุรกิจผู้ให้บริการทางการเงินของครอบครัว เพื่อทำธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ร่วมกับเสถียร ก่อนที่ในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง จะก่อตั้งโรงเบียร์เยอรมันตะวันแดง ซึ่งเป็นทั้งโรงเบียร์ขนาดเล็กและร้านอาหาร ถัดมาสองปีทั้งคู่จับมือเป็นพันธมิตรกับแอ๊ดคาราบาว ศิลปินเพื่อชีวิตชื่อดัง เพื่อเจาะตลาดเครื่องดื่มบำรุงกำลัง